นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายข้าวสารมาแล้วครับจำหน่ายขายข้าวสารสุรินทร์แท้ก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ข หนึ่งศูนย์ห้าพยอมพระอินทร์แมนฮัตตันข้าวใหม่นิ่มอร่อยมีอย่างทานอร่อยสีเองสดใหม่ส่งตรงจากชาวนาถึงมือท่านพร้อมส่งฟรีโทรศูนย์แปดแปดเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หกสี่สี่
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
เชิญครับเชิญครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายข้าวสารของเราได้เลยนะครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วเชิญครับเชิญครับจำหน่ายขายข้าวสารสุรินทร์แท้ก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ข หนึ่งศูนย์ห้า พยอมพระอินทร์แมนฮัตตันข้าวใหม่นิ่มอร่อยมีอย่างทานอร่อยสีเองสดใหม่ส่งตรงจากชาวนาถึงมือท่าน
พ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง